ครับผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์ครับ หลังจากนอนมาหลายมื้อพี่น้องมื้อนี้แบกคาดเข้าสวนครับ เอาแต่แอม
อ่า
ปัดโธ
เอาจากไหนครับผม
มาตรฐานแท้เจ้าไหม
มันหลายปวดเอว
โอ้ยท่านได้พร้อม
ปวดตั้งแต่พร้อม ครับ
โอ้มันสีบ่เลยเวลาบ่
มันหลายมือปวดเอวโอ้ยเลยนิดนิดน้อยน้อย
บ่
อืมไปสั่น
เขาบ่ว่าหยังดอกเนาะ
บาบ้ากันเขาเห็นนะ
<laughs> ไปไปไป
ไปสั่นนะ
ไปครับพี่น้องพุ่นน่ะแบกคาดไปแล้วครับ แบกคาดเข้าสวนมื้อนี้
พาพี่พาน้องมาเบิ่งเขาเฮ็ดจังได
พามาเฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้แบกคาดมาหยังเนี่ย
ขาดมันทำความสะอาด
โอ้ทำความสะอาดครับ อันนี้เป็น
กวาดทิ้งกวาดทิ้ง
สวนบักแม็กเด้เนาะแม่นบ่
แม่นครับผม
นี่แหละครับ ผมแต่งแล้วครับ แต่งแล้ว นี่สิมาคาดน้ำร่องมันบัดนี้คาดกิ่งคาดงามัน
ถึงเขาดอกคุณ
ให้รถปั่น อยู่เทิงเขาครับนี่ เบิ่งพุ่นน่ะวิวข้างล่าง โอ้พุ่นภูเขาหิมะ บ่รู้ว่าสิเห็นบ่รู้อยู่ไกลโพด หม้องชมวิว <coughs> วิวงามแท้ๆเห็นบ่มีใบนี่บ่ตายเด้ครับนี่ แค่ใบมันหล่นซื่อๆอันนี้เพิ่นพากันแต่งกิ่งแล้วเนาะ โอ้ย มีหม้องนี่ล่ะมีสวนนี่ล่ะวิวงาม ไปเฮาหาตะเอียมตัวปาดตัวยางเร็วแท้ โอ้บ่ถ่านำเนี่ย ไปแล้วครับพุ่นน่ะ ย่างขึ้นเขาครับทางก็สั้นอุบัตินี่แหละ งานสวน งานสวนผลไม้ อยู่เทิงภูอยู่เทิงเขา นี่แหละครับ มาแล้ว โอ้ย่างขึ้นมาสว่าสิฮอด หอบแดกแล้ว เอ้ยเร็ว นี่แหละครับแต่งแล้วไม่เป็นจั่งซี้ล่ะนี่ บักแม็กกาลิน่า มันสิเป็นคล้ายๆคือจั่ง ลูกท้อนี่แหล้วเนาะพันธุ์พันธุ์มันคล้ายๆกัน แค่บักลูกท้อมันสิมีขน อันนี้มันพันธุ์นี้มันบ่มีขนเนาะ นี่แหละ มีแต่อั่นดอกมันเบิดเด้ครับนี่ ถ้ามันออกมันก็สิออกนำง่าจั่งซี้ล่ะ ง่าน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะช่วงนี้งานสวนผลไม้ทางภาคเหนือก็แต่งกิ่งครับ <coughs> บ่มีหมากเก็บแล้ว แต่งกิ่งกวาดกิ่งอันนี้กวาดไว้จั่งซี้ล่ะครับนี่ กวาดเข้าร่องกลาง เดี๋ยวสิมีรถมาปั่น เดี๋ยวบลใบใหญ่เพิ่นสิมาปั่นดอก เราก็กวาดไว้ซื่อ
อากาศก็ดีหลายตอนนี้ประมาณจะสี่โมงบอกเพิ่นนะ
กำลังเย็นแม่นบ่
ห้าโมงห้าโมงเช้า
นี่บรรยากาศห้าโมงเช้าครับเนี่ย กินข้าวหองก็แล้วหองก็ย่างลงงาน เห็นไปเร็ว
เกิดนานเนี้ยทั้งบ้านเห็นนะ
ว่าได้แม่ให้ลูกให้เมียเห็นนำแหน่เฮ็ดงานก็ได้
ไปมาเสีย
ว่าน่ะ
บ่มักปานใดได้กล้อง
<laughs> จัดไป พูดแล้วปู๊
มามาพี่น้องมา
เออว่าได้แม่
มองเงินล้านกลับบ้านนะที
เอาเงินล้านกลับบ้านนี่ สมัคร มาใหม่กับเบื้องไว้ครับนี่ล่ะงานสวนผลไม้ ทางภาคเหนือ
สบายหลาย
สำบายอีกแล้ว
โอ้สบายก็อยู่บ้านเขาอีก
โอ้ย
แย่ก็บ่เบิ่งเที่ยเนาะ
บ่ยากแม่นบ่
ถ้าเจ้าฝั่งนะ ไม่ค่อยจะ
นี่มันเป็นแถวเป็นแถวเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นไปครับ อันนี้ก็ร่องหนึ่งสั้นหนึ่งขึ้นไปหันก็เป็นอีกสั้นหนึ่ง ขึ้นไปเป็นสั้นเป็นสั้น
ปากเสียค่อยลดหน้าค่อยเรียนมา
เชื่อรถนะเชื่อแต่แอมรถแต่แอมแกเรียนมาเยอะ
ไปจะเคลียร์ให้เดียวด้วยเคลียร์ให้เจ้าด้วย
ว่า <laughs>
แล้วเสียงเนี่ยเสียค่อยลดหน้า
อย่าเถียงอย่าเถียงเพิ่นเรียนมา
โอ้คือดีแท้คือดีแท้
<laughs> เบิ่งเลี้ยวกวด <coughs> ประมาณนี้ล่ะ เห็นไว้แล้วสบายบ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ต้องมีก็ได้แล้วเนี่ยหาเงินเนี่ย
สบายบ่งาน เฮ็ดก็ซ้ำเนี่ยมากวาดงานไม่เชื่อเนี่ยเดือนสี่ห้าหมื่นน่ะ
เนี่ย เดือนละหาเงินละครับเนี่ย
โอ้คันฝนบ่ตก <laughs>
งานบ่พอยี่สิบมื้อก็ได้เงินหาเงินนั่นน่ะ
คันฝนบ่ตกกันบ่
เออ
ว่าแน่แม่
บายไร
คันฝนตกฮอดบ่บัดเนี่ยช่วงนี้ฝนตกหลายเด้อ
ขาดหาเงินว่าขาด
บ่ขาด
ขาดหาเงิน
แม่นบ่
หามเลี้ยวขอนแก่นนั่นน่ะ
โอ้ย
แม่นอยู่บ่นี่เด้อ
แม่นอยู่แล้วผู้ใดประหยัดได้นะ
เออเว้าเป็นตาอั่น
เออขอนแก่นนั่น
เว้าเป็นตาร่ำตารวยแท้มากวาดงาไม้ซื่อๆนี่ได้เดือนละห้าหมื่นว่านี่แหม
ถามผัวยายปานนั่นน่ะ
<laughs> เอา อันนี้ก็ว่าสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง คิดฮอดลูกว่าซั่นว่า
บ่แม่นดอกคิดฮอดแม่มันนั่นล่ะ
จังว่าล่ะคิดฮอดลูกจังไดกลับบ้านไปบัดไปกวาดแต่แม่มันก็ยังว่า
อ่านี่นะ
โอ้ ก็กวาดเป็นร่องไว้จังซี่แหละครับเนี่ย นี่ของผมก็ไปทางนี้ ของเพิ่นก็ลงไปฟังทางนี้กวาดไปนี่ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มันฝนตกครับมันออกมาบ่ได้มีมือมีมือสองมือนี่แหละหวงก็ได้ออกมาหวงก็ได้ทำงานเข้าสวน
เดือนนึงยังสิบสี่มื้อ
ฝนตกหลายนอนอย่างเดียวว่าซั่นว่าผู้ใดว่าเขาบ่มีอั่นอิหยังก็ งานงานมานอนติ อยู่นี่มีครับ ซ้ำมาจ้างมานอน
นอนนอนนอน
เดี๋ยวมื้อมือฝนก็ตกอีกแล้วเดี๋ยวก็ได้นอนอีกแล้วนี่
นอนเครื่องเดียนเฮ็ดเครื่องเดียน
เดี๋ยวนี้เบิดเดือนละ
มันบ่แม่นหยังมันเฮ็ดงานบ่ได้ครับมันเป็นงานกลางแจ้งมันเป็นงานในสวนงานกลางแจ้ง
ว่าเดือนหน้าพุ่นละเดี๋ยวค่อยสิเบิดฝนนะ
คันฝนมันตกมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับ ครับผมคลิปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมฝากกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ